สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอีสานต่างแดนอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้บ่มีหยังจ้าสิมาทักทาย มื้อนี้แต่งหน้าแหน่นิดนึงเนาะจ้ะ จะมากินบักแตงโมจ้า เสียงหลานก็สิหัวอยู่ข้างข้างเนาะจ้ะเนาะ วิดีโอที่รีวิว อั่น ถุงน้ำร้อนนั่นนั่น มันปิดคอมเมนต์เด้อจ้า ผู้ใดอยากเม้นมาเม้น มาเม้นวิดีโอนี้ก็ได้เด้อจ้ะ อืม อย่าหัว อย่าหัวขวัญสีตาหนูเด้อจ้ะ แต่งเองจ้ะ แต่งบ่เป็น ปกติบ่มักแต่งหน้า เพราะว่าเฮ็ดบ่งาม แต่หาวิธี วิธีแต่งแล้วก็เฮ็ดนำเขาเจ้าบ่เป็นเนาะจ้ะ อืม ขอขอบพระคุณคนที่ติดตามเด้อจ้า ขอขอบพระคุณผู้ที่ชมคลิปหนูเนาะจ้ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รับชมคลิปหนู หนูดีใจแรงจ้ะ อ่า หนูก็สิเฮ็ดคลิปต่อไป ก็สิสู้เฮ็ดคลิปต่อไป ถึงมันสิโดนปานใด สั่วสิฮอดพันซับหนูก็บ่ได้ซีเรียสเนาะจ้ะ หนูก็สิเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยเรื่อย ขอแต่อย่าเบื่อกันเนาะจ้ะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้หนูนำแหน่เด้อจ้า เสียงรอบข้างมันก็สิ อั่น เสียงดังแหน่เด้อจ้า ทั้งเสียงพัดลม ทั้งเสียง อั่น กินข้าวเนาะ หนูยังไปหาวิธีซื้อไมค์อยู่ เป็นเขินเขินจ้า เวลาสิเว้าจักสิเว้าอิหยัง <laughs> ก็สิลาไปก่อนเนาะจ้า หนูบ่รู้ว่าสิเว้าอิหยัง ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามหนูเด้อค่ะ แล้วก็กดไลก์กดแชร์ให้หนูนำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า